สวัสดีครับ นักศึกษารหัส หกสอง นะครับ ทั้งสองห้องนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของรายวิชาสิ่งแวดล้อมและประชากรศึกษานะครับ ซึ่งอยู่ในหมวดของวิชาภูมิศาสตร์นะครับ ของสังคมศึกษา ธรรมชาติของวิชานี้คือวิชาที่เน้นในเรื่องของกระบวนการวิเคราะห์นะครับ หนึ่ง เราวิเคราะห์ประชากร สอง คือเราวิเคราะห์สิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สองคำเนี่ยระหว่างประชากรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เราจะวิเคราะห์อย่างไร ผมยกตัวอย่างเช่น ประชากรเพิ่มมากขึ้น แล้วสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไรนะครับ หรือในเรื่องของแนวคิดการจัดการสิ่งแวดล้อมในมิติของประชากรนะครับ เช่น ประชากรของประเทศไทยเราเนี่ย คุณภาพการศึกษานะครับ ส่งผลให้กระบวนการในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ขอให้เห็นภาพก่อนเนาะนะครับ หรือในเรื่องของการวิเคราะห์ประชากร การวิเคราะห์พีระมิดประชากรที่ส่งผลต่ออาหารของมนุษย์นะครับ ของโลกเรานะครับ หรือสภาวะโลกร้อนต่างๆเนี่ย มันกระทบกับคุณภาพชีวิตของประชากรอย่างไร หรือเป็นเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย มันไปกระทบกับประชากรไทย ประชากรโลกอย่างไรนะครับ วิชานี้ก็จะเน้นการวิเคราะห์ เพราะว่าเราเรียนแค่สองชั่วโมงนะครับ วิชานี้เรียนวันศุกร์นะครับ สองชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ ก็คือช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งนะครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคำอธิบายรายวิชานะครับ ว่าเอ๊ะเราจะเรียนอะไรกันนะครับ วิชานี้ชื่อว่าสิ่งแวดล้อมและประชากรศึกษานะครับคำอธิบายรายวิชานะฮะ ก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมและประชากรนะครับ ผลกระทบของภาวะประชากรที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อม มีผลต่อสังคม คุณภาพชีวิต หรือในเรื่องของภัยพิบัติของประเทศไทยและโลกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ก็ตามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไฟไหม้ หรือการเกิดระเบิดขึ้น หรือสงครามเนี่ยทำให้เกิดสภาวะประชากรอย่างไรขึ้นนะฮะ หรือภัยพิบัติธรรมชาตินะครับ พายุแผ่นดินไหวเนี่ยส่งผลต่อประชากรอย่างไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ก็วัตถุประสงค์ก็ตามนี้นะครับ อันดับแรกเลยให้เราได้ทราบถึงความสัมพันธ์นะครับ และผลกระทบของสิ่งแวดล้อมและประชากรนะฮะ ส่งผลในลักษณะของเชิงปริมาณและคุณภาพของสิ่งแวดล้อมนะครับ สองคือ นักศึกษาสามารถวิเคราะห์สภาวะประชากรที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์เนาะสังคมคุณภาพชีวิตแล้วก็ภัยพิบัติ สามเป็นเรื่องของการปฏิบัติการภาคสนามนะครับ หวังว่าจะได้ กลับมาเรียนออนไซต์ที่ห้องเนาะแล้วก็เราจะ มีโอกาสได้ลงภาคสนามในชุมชนนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ สภาวะประชากรโดยเฉพาะ สังคมผู้สูงอายุที่จะ ที่จะเกิดขึ้นนะครับกับประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับส่งผลต่อชุมชนอย่างไรส่งผลต่อลักษณะประชากรอย่างไร นะครับ ก็เราจะเรียนอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกเลย นะครับ ก็สัปดาห์แรกนะครับเป็นเรื่องของการแนะนำรายวิชาความหมาย ความจำเป็นในการศึกษาแนวทางในการเรียนนะฮะ นะครับ ช่วงแรกนะฮะจะเป็นเรื่องของทฤษฎีก่อนนะครับสัปดาห์ที่สองเนี่ย จะเป็นทฤษฎีว่าด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับ การเรียนการสอนของวิชานี้เนี่ยอยากจะเน้นในเรื่องของให้ให้เราอ่านหนังสือเยอะๆนะและนำไปสู่การวิเคราะห์ สถานการณ์ทางสิ่งแวดล้อม ไปสู่ทฤษฎีทางสิ่งแวดล้อม นะครับ เราต้องฝึกแล้วแหละฝึกการคิดวิเคราะห์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมจากการอ่านจากการวิเคราะห์ของเรา นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะได้ทักษะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ นะครับ ที่จะติดตัวเราแล้วก็นำไปใช้สอนในชั้นเรียนของเราได้ นะครับ สัปดาห์ที่สามเป็นเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ นะฮะทรัพยากรมนุษย์คืออะไร และมันส่งผลต่อการจัดการสิ่งแวดล้อมทรัพยากรอย่างไร นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน สี่เป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทย อันนี้ก็จะไปผูกกับวิชาภูมิศาสตร์ประเทศไทยเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ นะครับห้าขอบข่ายวิชาประชากรศึกษาเนาะก็จะมีอยู่สามขอบข่ายก็คือ ประชากรศาสตร์ ประชากรวิทยาแล้วก็ประชากรศึกษา นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นการบ้านของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ สัปดาห์ที่หกครับ เป็นเรื่องของข้อมูลประชากรและองค์ประกอบประชากรนะครับ เดี๋ยวอ่านตามเนาะ แปดครับนะหลังจากสอบเนี่ยไว้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์พีระมิดประชากร เก้าครับ ทฤษฎีประชากรก็คือทฤษฎีของ Malthus ทฤษฎีของ Logistic Curve นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของประชากรนะ สัปดาห์ที่สิบ เป็นเรื่องของนโยบายประชากรนะครับ ของประเทศไทยและก็ของโลก นะฮะสิบเอ็ดนะครับจะเท้าความไปสู่เรื่องของ การปฏิวัติอุตสาหกรรมกับประชากรนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องของการเสวนากลุ่มนะครับ ซึ่งจะให้กลุ่ม ออกแบ่งเป็นงานกลุ่มเนาะทั้งหมด ห้ากลุ่มนะครับ ทั้งสองห้องอาจอาจจะรวมกันได้ นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ปฏิวัติอุตสาหกรรมส่งผลต่อประชากรอย่างไร นะครับ อันที่สองคือการปฏิวัติเขียว หรือการปฏิวัติเกษตรกรรมเนี่ยส่งผลต่อเกษตรต่อประชากรอย่างไร นะครับสามคือ ว่าด้วยเรื่องของภัยพิบัติกับประชากรเนาะ นะครับสี่คือโรคระบาดกับประชากรนะฮะแล้วก็ห้านะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุ นะครับ กับประชากร นะครับซึ่งเดี๋ยวจะแบ่งกลุ่มกันอีกทีหนึ่งนะนะครับเราจะจัดจัดเป็นลักษณะของการเสวนาแบบออนไลน์นะครับเคยเห็นรายการแบบไลฟ์สดนะครับที่เราจะพูดคุยกันเสวนากันแบบออนไลน์ นะครับเดี๋ยวอันนี้ว่ากันอีกทีหนึ่งพูดถึงกระบวนการอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ เนาะก็ นะครับวิชานี้ก็จะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็ ทฤษฎีแล้วก็การปฏิบัตินะครับแบ่งการเป็นวิเคราะห์เป็นวิเคราะห์เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทฤษฎีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปฏิบัติอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะส่วนรายละเอียดตัวนี้เราหาอ่านเองนะครับเกรดก็ตามเดิมเนาะนะครับก็คือ แปดสิบ ได้ เอ นะครับ เอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีการบ้านนะฮะให้เราทำในคาบแล้วก็ส่งภายในวัน วันนี้นะครับก็คือวันศุกร์เนี้ยนะครับ อยากให้เราส่ง ตามโจทย์ดังต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าจะให้เราไปทำอะไร ทำข้อเดียวให้เสร็จเลยนะครับ อันดับแรกเลยฮะ อยากให้เรา ไปหาคำศัพท์สามคำนี้ครับคำแรก ประชากร ศึกษา นะครับ คำที่สองประชากรศาสตร์ คำที่สามประชากร วิทยา ให้เราไปหาความหมายของสามคำนี้ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร แล้วก็เอามาวิเคราะห์ต่อว่าสามคำนี้มีความหมายต่างกันอย่างไร นะครับเขียนได้ นะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาทาง Google Classroom นะครับ และข้อที่สองครับ คำว่า สิ่งแวดล้อม ให้เราไปหามาว่าสิ่งแวดล้อมมีกี่รูปแบบ ในแต่ละรูปแบบนั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ ไปหามาหรือเอารูปภาพมาแปะก็ได้นะครับ นะฮะก็สองข้อพอสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มเรียนให้เต็มรูปแบบนะครับเนาะเวลาเรียนนะครับก็เรียนนะครับพยายามอย่าขาดเนาะใครที่ทำงานประจำพยายามจัดสรร เวลานะครับบางคนทำงานพิเศษอยู่เนี่ยนะครับจัดสรรเวลาเข้าเรียนให้ได้นะครับเรื่องเข้าเรียนสำคัญเนาะ นะครับโอเคการเรียนออนไลน์มันอาจจะเป็นอุปสรรคนะครับในการเรียนเรียนไม่รู้เรื่องนะครับหรือ อ่าไม่มันไม่เทียบดีไม่เทียบเท่ากับที่กับการเรียนในห้องนะครับ ก็ขอให้เราตั้งใจให้ ให้มากกว่าปกติเนาะในการเรียนออนไลน์เนี่ยเพราะเราก็ทราบปัญหาดีว่าเออเรียนออนไลน์มันไม่ค่อยเข้าใจมาก เท่ากับการเรียนแบบ onsite นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการติดต่อในช่วงแรกนะครับติดต่อกันในลักษณะของออนไลน์ก่อนคือติดต่อกันทางไลน์ นะครับส่งงานทาง Google Classroom ก่อน และหวังว่าเดือนหน้าเราจะได้กลับมาเรียนกันในห้องนะครับขอให้สถานการณ์ปกติแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ปลอดภัยจากโควิด นะครับดูแลสุขภาพด้วยในเรื่องของอุบัติเหตุก็สำคัญนะครับการขับรถขับราก็หน้าฝนเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับ โอเคมีคำถามอะไรสามารถ ติดต่อมาได้ทางไลน์ครับขอบคุณนะครับ